สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ขวัญ
สวัสดีค่ะ สวัสดีกับชาวเพจกฤษฎากู๊ดคาร์ทุกท่านนะคะ วันนี้พบพี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้กับน้องตองหนึ่งนะคะ เทศกาลปีใหม่ใกล้จะเข้ามาเทศกาลโบนัสกำลังจะออกนะคะ บางคนบอกโอ้ยมันจะมีเหรอพี่ขวัญโบนัสมันจะมีเหรอแต้เอีย พี่ขวัญเชื่อว่าหลาย ๆ บริษัทคงไม่ใจจืดใจดำที่จะไม่จ่ายโบนัสพนักงาน บางรูปแบบงานเขายังเงินดีอยู่ พี่ขวัญเชื่อนะคะ ยืนพื้นอยู่ก็มีนะคะ อย่าไปเสพข่าวจนตัวเองแบบ กดดันตัวเองอะค่ะ พี่ขวัญเคยเป็นนะคะ พี่ขวัญเคยคิดว่าตัวเองโอ้โหกูเจอโควิดต้องขายรถไม่ได้ อ่านข่าวตรงนี้ก็คนตกงาน แต่สุดท้ายมันก็อยู่ที่ตัวเราค่ะน้องหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เราอยู่ที่ตัวเราว่าจิตใจเราเข้มแข็งไหม เราขยันไหม เรามีแนวทางในวิธีคิดไหม และพี่ขวัญกับทีมงานทุกคนที่อยู่ที่นี่ไม่ว่าน้องตองหนึ่งเราก็ทำสำเร็จ
ถูกต้องครับ
นะพี่ขวัญคิดว่าถ้ามันต้องมีทางออกนะไม่มีทางออกก็ออกทางเข้าใช่ไหมคะน้องหนึ่ง
ใช่
วันนี้พบกับเราปี สองพันสิบเจ็ด รถตู้เข้างานเราเลยดีกว่า
ครับเกียร์แมนนวลครับปีสิบเจ็ด
ถ้า จ้าปี สิบเจ็ด เครื่อง สามพัน พวงมาลัย power ไม่น้อย สภาพป้ายแดง
ครับ
ในราคาพิเศษอยู่แค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
เก้าหมื่นเก้าพันบาท เช่นเดิมนะครับสีขาว รถตู้
ข่าวเดิมๆ
หน้ากันดั้มใช่ครับขาวเดิมๆเครื่อง
เลย
สามพัน หัวฉีดตัวใหม่เปลี่ยนน้ำมันขึ้นอัตราเร่งดีขึ้น
ขับยาวๆไปเลย
ใช่
นะคะ คุณไม่ต้องกังวลว่ามันจะซดน้ำมันเหมือนรถตัวเก่าๆนะคะ
ถูกต้องนะครับ
จัดได้ถึง แปดแสน
ก็พูดง่ายๆว่าจัดเผื่อจะซื้อประกันเองเลยเพื่อให้ได้ดอกเบี้ยถูกก็ได้ค่างวดหมื่นกว่าบาทวิ่งทำรายได้ได้เดือนละเป็นแสนเขาเรียกว่ารถที่มันหาเลี้ยงตัวเองได้อย่ามองข้ามนะครับคนขับรถตู้ผมบอกเลยมีตังค์
กลิ่นหอมออกมาเลย
หอมจริงๆ
ดูตั้งแต่ขอบประตูนะครับแผงประตูนะครับยังสวยงามซูมเข้ามานะครับก็จะเห็นนะครับตามซอกนะครับแก้มหน้าน็อตไม่มีขยับตะเข็บนะครับเห็นไหมครับชัดเจนนะครับ
เพดานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นม่านบังแดดนะคะ ถุงถุงครอบยังไม่ได้เอาออกเลย
ยังอยู่ครับยังอยู่
คันนี้สภาพป้ายแดงเลยนะคะ แล้วเบาะ วี ไอ พี ด้วยน้องหนึ่งหุ้มด้วยหัวหมอนนั่งสบาย สวยงามจริงๆ
ภายในนะครับพี่ขวัญพูดต่อก่อนเลยครับ
ค่ะนะคะ เพดานเบาะเอยเป็นเบาะสามแถว พร้อมผ้าม่านรอบคันนะคะ เบลครบสามเบาะด้านหน้าสามเบาะที่หน้าหนึ่งเบาะกลางสี่เบาะที่นั่งด้านหลัง พร้อมชุดคอนโซลนะคะดำตัดครีมนะคะ พื้นปูใหม่ใหม่กริบกริบมัน perfect มาก
ใช่แต่ผมชอบเบาะมากนะครับ
ใครนั่งใครเอารถไปวิ่งพนักงานคันนี้ได้เลยนะคะน้องหนึ่ง
ครับผม
คนอื่นขายแปดแสนเก้า
เราถูกกว่าเขาแสนหนึ่งนะครับ
พี่ขวัญกับน้องตองหนึ่งขายแค่
เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
โคตรโหดเลยค่ะราคาเอาไปเลยโอ้โห
นะครับเบาะตัวนี้นะครับดึงนะครับสไลด์นะครับ
สไลด์ค่ะ
มันเป็นสไลด์นะนี่นะครับเอ็นนะครับ
เอ อบ่อใหญ่บ่อวีหนักร้อยโล
ไม่ติดนะ
ตรงปีตรงรุ่น
พื้นใหม่มาก
นอนได้เลยอ่ะพื้นพื้นใหม่แล้วพี่ขวัญชอบให้ปูพื้นสีนี้อ่ะมันดูสะอาดมันดูสะอาดมาก
แล้ว อ่ะ แล้วผมชอบมากเลยเนี่ยไอไอตัวปิดรูที่ว่าไว้ขันยางอะไรดูก็ทำน่ารักมาก
มันดูสะอาดมาก เรียบร้อยเรียบร้อยซื้อเงินสดได้ไหมคันนี้มามามาน้องหนึ่งมาด้านหน้าเลยค่ะ
นะทำอะไรเลย มา ดูนะครับลายเส้นจนไปถึงข้างหน้านะครับซูมครับอ่านะครับเห็นไหมครับมิตินะครับแสงต่างๆที่ตกนะครับเสมอกันหมดนะครับไม่เคยไปโป๊สีนะครับให้ดูภายในนะครับตั้งแต่แผงประตู
สภาพอย่างนี้ ไม่มีตำหนิอย่างนี้ รถเดิมๆอย่างนี้
ต้องเป็น ต้องเป็นป้ายฟ้าเล็กด้วยใช่
ป้ายแบบนี้ป้ายฟ้าตั้งแต่กำเนิดแบบนี้นะคะวันนี้นะคะมีความสุขตรงมีรถปีใหม่ๆมาเสนอลูกค้า
ครับ
วิ่งพนักงานรีบจับรีบจองวิ่งพนักงานรีบจับรีบจองนะคะอาวันนี้พี่ขวัญกับอา
ครับ บอกเบอร์ก่อนยังไม่บอกเบอร์เลยทั้งทั้งรายการยังไม่บอกเบอร์
เอายังเหรอ ยังจำกันไม่ได้เหรอเบอร์โทร
ใช่ครับ <laughs> บอกอีกหน่อย
เบอร์โทรพี่ขวัญนะคะ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ดนะคะน้องหนึ่ง
ส่วนเบอร์โทรผมนะครับ ศูนย์ แปด หก แปด หก ห้า หก เก้า เก้า หก บันทึกเบอร์ขึ้นไลน์ทั้งสองคนนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้หรือผมตองหนึ่ง
ค่ะ แม่ ค่ะ
สะกิดนิดนึงว่าดู พี่ขวัญมาเจ้าแม่รถตู้ดูน้องตองหนึ่งมานิดนึงแค่นั้นพอก็ดีใจแล้ว
โอ้ พี่ ก็ดีใจแล้วนะคะวันนี้พอหอมปากหอมครัวนะคะพี่ขวัญกับน้องตองหนึ่งฝากไว้ตรงนี้ด้วยทุกคนร่ำรวยขอให้เฮงๆขอให้มีแต่ความโชคดีความเจริญลูกค้าเต็มคันรถสวัสดีค่ะ
นะ ครับ ครับ สวัสดีครับ